ค่ะสวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ วันนี้นะคะครูกิ๊กจะพาทำแบบฝึกหัดที่ แปดจุดสอง การบอกอันดับที่ของสิ่งต่างๆนะคะ อาจจะมีภาพมาให้เรานะคะ ก็คือนักกีฬากระโดดไกลของแต่ละสีนะคะ กระโดดไกลทีละคนได้ดังนี้นะคะอ่ะจริงๆแล้วเขาโดดทีละคนนะคะ โดยปูนนะคะ ที่อยู่ตรงนี้นะคะอ่ะและดัง บุ้ง โต้ง โดยคุณครูบอกว่าผู้ที่กระโดดไกลที่สุดจะเป็นผู้ชนะนะคะ จุดเริ่มต้นคือตรงนี้นะคะ แล้วคนที่ไกลที่สุดนะคะ ถึงจะเป็นผู้ชนะนะคะ จากภาพนะคะ เราจะเห็นได้ว่านะคะ คนที่ไกลที่สุดก็จะเป็นโต้งนะคะ รองลงมาก็จะเป็นบุ้ง แล้วก็ดังนะคะ และ กระโดดไกลได้น้อยที่สุดก็จะเป็นปูนนะคะ ทีนี้ ข้อหนึ่งนะคะ ข้อหนึ่งเขาบอกอะไร ข้อหนึ่งเขาบอกว่าให้เรานะคะ เติมคำตอบนะคะ ใครกระโดดไกลได้อันดับที่หนึ่งเมื่อกี้นะคะ จากที่จากที่เราดูนะคะ คนที่กระโดดไกลได้ที่หนึ่งก็จะเป็นโต้งนะคะ เพราะโต้งนะคะได้ไกลที่สุดนะคะ เราก็เติมคำตอบลงเลยนะคะว่า โต้งนะคะ ต่อมาใครที่กระโดดไกลได้อันดับที่สองนะคะ จากภาพ มาดูภาพอีกครั้งหนึ่งภาพคือบุ้งใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็เติม บุ้งนะคะ ต่อมา ใครกระโดดไกลได้อันดับที่สามจะได้เหรียญทองแดงนั่นก็คือใครคะ นั่นก็คือ ดังนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ ดังนั้นนะคะ ใครได้เหรียญทองแดง คนที่ได้เหรียญทองแดงก็จะเป็น ดังนะคะ แล้วใครได้เหรียญทองคนที่ได้เหรียญทองนะคะ ก็คือคนที่ได้อันดับที่หนึ่งใช่ไหมคะ คนที่ได้อันดับที่หนึ่งนั่นก็คือโต้ง และใครได้เหรียญเงิน คนที่ได้เหรียญเงินนะคะ ก็คือคนที่อยู่ในอันดับที่สองนั่นก็คือ บุ้งนะคะ ต่อมานะคะ ต่อมาหน้านี้เป็นการแข่งขันวิ่งเก็บของนะคะ การแข่งขันวิ่งเก็บของนะคะ โดยนะคะเขาบอกว่าอะไร เขาบอกว่าในวงกลมเป็นสิ่งของที่นักกีฬาแต่ละสีเก็บได้อะในวงกลมนี้นะคะคือสิ่งของที่นักกีฬาแต่ละสีนะคะ เก็บได้นะคะ ทีนี้ข้อสองเขาบอกว่าอะไร ข้อสองเขาบอกว่าให้เรานะคะ เติมตัวเลขแสดงจำนวนนะคะ โดยคุณครูบอกว่าผู้ที่เก็บของได้มากที่สุดจะเป็นผู้ชนะนะคะะ สีแดงวิ่งเก็บของได้ทั้งหมดกี่ชิ้นคะ สีแดงนะคะ สีแดงวิ่งเก็บของได้ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สีแดงวิ่งเก็บของได้แปดชิ้น ต่อมาค่ะ สีเหลืองวิ่งเก็บของได้ทั้งหมดกี่ชิ้น ก็จะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่ะ สีเหลืองวิ่งเก็บของได้ เจ็ด ชิ้นนะคะ ต่อมาสีเขียววิ่งเก็บของได้ทั้งหมดกี่ชิ้นคะ สีเขียวก็จะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้า ชิ้นนะคะ และสุดท้ายนะคะ สีฟ้า สีฟ้าวิ่งเก็บของได้ทั้งหมด กี่ชิ้นนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบ ชิ้นนะคะอ่ะทีนี้นะคะ จากที่เรานับนะคะ สีไหนคะที่วิ่งเก็บของได้มากที่สุด นั่นก็คือสีฟ้านะคะ ดังนั้นผู้ที่เก็บของได้มากที่สุดจะเป็นผู้ชนะ สีฟ้าก็เลยได้อันดับที่หนึ่งใช่ไหมคะอ่ะทีนี้ที่ตารางนี้นะคะเขาให้เรานะคะบอกอันดับที่นะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มบอกอันดับที่ของอันดับที่หนึ่งก่อนนะคะ โดยเราจะเห็นได้ว่าสีฟ้านะคะ เก็บได้มากที่สุด ดังนั้นนะคะ สีฟ้าได้อันดับที่หนึ่งรองลงมาก็จะเป็นสีเขียวใช่ไหมคะ สีเขียวก็จะได้อันดับที่สองนะคะ รองลงมาก็จะเป็นสีแดงนะคะ สีแดงได้อันดับที่สาม และอันดับที่สี่ก็จะเป็นสีเหลืองนะคะ ค่ะมาต่อกันที่หน้านี้นะคะ หน้านี้เขาบอกว่าอาคารแห่งนี้เป็นสถานที่จัดแข่งขันกีฬาประเภทต่างๆนะคะ อันนี้คืออาคารกีฬานะคะ อาจจะมีทั้งหมดอยู่ ห้า ชั้นนะคะ ชั้นที่หนึ่งจะเป็นการแข่งขันวอลเลย์บอลนะคะ ส่วนชั้นที่สองนะคะจะเป็นการแข่งขันบาสเกตบอลนะคะ ชั้นที่สามเป็นปิงปอง ชั้นที่สี่เป็นแบดมินตันนะคะ และชั้นที่ห้านะคะเป็นฟุตซอลนะคะ ทีนี้ข้อสาม ข้อสามเขาบอกว่าให้เรานะคะ เติมคำตอบมาดูนะคะว่าเขาถามอะไรเรานะคะ เขาถามว่าการแข่งขันวอลเลย์บอลจัดขึ้นที่ชั้นที่อ่ะชั้นที่เท่าไหร่นะคะอ่ะ เราก็จะเห็นแล้วนะคะว่าชั้นที่เท่าไหร่คะ ชั้นที่หนึ่งนะคะอ่ะวอลเลย์บอลชั้นที่หนึ่งต่อมาการแข่งขันปิงปองจัดขึ้นที่ชั้นที่เท่าไหร่อ่ะปิงปองอยู่ที่ชั้นที่เท่าไหร่คะชั้นที่สามนะคะอ่ะเราก็เขียนเลขสามนะคะ ต่อมา ชั้นบนสุดจัดแข่งขันกีฬาประเภทอะไรนะคะ บนสุดบนสุดคืออะไรคะ บนสุดคือฟุตซอลนะคะ เราก็เขียนเลยนะคะ ฟุตซอล ต่อมา พรนิภาจะไปเชียร์เพื่อนที่เป็นนักกีฬาแบดมินตัน พรนิภาขึ้นไปชั้นที่เท่าไหร่นะคะอ่ะ ก็จะไปชั้นที่ไหนคะ แบดมินตัน แบดมินตันก็จะเป็นชั้นที่สี่นะคะก็จะเป็นชั้นที่สี่ ต่อมา กองเชียร์ที่ขึ้นไปเชียร์ฟุตซอลของทีมตนเอง และต้องการมาเชียร์วอลเลย์บอล ต่อต้องเดินลงมากี่ชั้น จะเป็นฟุตซอลใช่ไหมคะ ฟุตซอลอยู่ตรงนี้นะคะะเดินลงมากี่ชั้นถึงจะถึงวอลเลย์บอลใช่ไหมคะ ก็จะเป็น ลงมาชั้นที่หนึ่ง ชั้นที่สองนะคะ ชั้นที่สาม แล้วก็เป็นชั้นที่สี่นะคะ แสดงว่าเดินลงมากี่ชั้นคะ เดินลงมาสี่ชั้นนะคะ ก็เขียนเลข สี่นะคะ ค่ะสำหรับแบบฝึกหัดที่ แปดจุดสอง นะคะ การบอกอันดับที่นะคะของสิ่งของต่างๆนะคะ เราก็จะจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเรามาพบกันใหม่ในเนื้อหาถัดไปค่ะสำหรับวันนี้พอแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ